สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลอุดมพันธ์ค่ะ
พบกับวิชาการงานอาชีพค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นค่ะ การทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นเนี่ยก็อย่างเช่น การทำงานบ้าน การทำรายงานกับเพื่อนในกลุ่ม การเก็บขยะรอบชุมชนที่อาศัยอยู่ ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะคะ เราก็ควรจะมีมารยาทที่ดีต่อกัน เพื่อให้ทุกคนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยมีความสบายใจในการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้งานต่างๆนะคะสำเร็จอย่างรวดเร็ว ราบรื่น ไม่มีปัญหา และได้ผลงานที่มีคุณภาพค่ะ สำหรับมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นนะคะ ก็จะมีแนวทางทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน สิบ ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการรับผิดชอบทำงานที่เป็นหน้าที่ของตนเองค่ะ การทำงานนะคะควรจะทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบ และซื่อสัตย์ค่ะ ในเมื่อเรานะคะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้ เราก็ควรจะรู้หน้าที่ของตนเองนะคะ ไม่ต้องให้ผู้ปกครองนะคะบอกบ่อยๆ หรือต้องเตือนย้ำบ่อยๆค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือไม่เกี่ยงงานเมื่อได้รับมอบหมายค่ะ เราไม่ควรที่จะเกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่นนะคะ เพราะการเกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่นเนี่ยเป็นการแสดงความไม่มีน้ำใจทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จึงทำให้ใครต่อใครเนี่ยไม่ต้องการที่จะร่วมงานด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้งานล่าช้าแล้วก็เสียหายได้ค่ะ สำหรับแนวทางข้อที่สามนะคะ ก็คือการเสนอความคิดเห็นของตนเองให้ผู้อื่นรับรู้ค่ะ เรานะคะควรที่จะมีความกล้าในการเสนอความคิดเห็น โดยที่เป็นความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและไม่ผิดศีลธรรมค่ะ เพื่อให้การทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีความคิดเห็นที่เราคิดว่ามันดี และมันจะช่วยให้งานสามารถดำเนินต่อไปได้ง่ายเร็วขึ้นและประสบความสำเร็จนะคะ เราก็ควรจะเสนอความคิดเห็นของตนเองเนี่ยให้ผู้อื่นรับรู้ด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ สำหรับข้อเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเราควรจะเสนอความคิดเห็นบ้าง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยในเมื่อเราสามารถเสนอความคิดเห็นได้ คนอื่นเขาก็ต้องสามารถเสนอความคิดเห็นได้เหมือนกัน ในเมื่อเขาเสนอความคิดเห็นมา เราก็ต้องรู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยค่ะ เพราะความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ต่อการทำงาน และก่อให้เกิดผลดีมากกว่าผลเสียก็ได้ค่ะ เราเนี่ยก็จะสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขการทำงาน หรือทำให้ผลงานเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ แนวทางข้อที่ห้านะคะก็คือการยอมรับมติส่วนใหญ่และปฏิบัติตามค่ะ ก็คือการยึดหลักประชาธิปไตยนั่นเอง ในเมื่อมติส่วนใหญ่เขาลงความเห็นในแนวทางนี้ เราก็ควรที่จะยึดหลักนั้นและปฏิบัติตามค่ะ เพราะเราถือว่าเราต้องเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ โดยเฉพาะความคิดเห็นของคนหมู่มากค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะเอามตินั้นนะคะมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายค่ะ สำหรับแนวทางข้อที่หกนะคะ ก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองบ้างค่ะ มันก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงานตามกำลังความสามารถและโอกาสค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเรามีเวลานะคะ เราก็ควรจะช่วยเหลือผู้อื่นบ้างนะคะ เป็นการแสดงน้ำใจนะคะ และทำให้งานเนี่ยสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ การทำงานสองคนเนี่ยมันย่อมต้องดีกว่าการทำงานคนเดียวอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ข้อที่เจ็ดนะคะก็คือพูดจาสุภาพในขณะที่ทำงานร่วมกันค่ะ เรานะคะควรจะพูดคุยกันด้วยวาจาที่สุภาพ ไม่ตะคอกเสียงดัง ไม่แสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะสม เมื่อเกิดความไม่พอใจในขณะที่ทำงานร่วมกันค่ะ การทำงานกับคนหมู่มากนะคะ ย่อมต้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน เราก็ควรจะพูดคุยกันนะคะ ด้วยวาจาที่สุภาพ พูดคุยกันด้วยเหตุผล และหาแนวทางแก้ไขที่ดีที่สุดค่ะ ถ้าเกิดเราเนี่ยพูดคุยกันด้วยคำที่หยาบคาย มันอาจจะทำให้การขัดแย้งเนี่ยมันมากขึ้นนะคะ และทำให้ผลของมันแย่ลงได้ค่ะ ข้อที่แปดนะคะก็คือการไม่เลียนแบบความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ ในกรณีที่เราจะสร้างผลงานนะคะ เช่น ประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ ทำรายงาน ทำโครงงาน เราจะต้องไม่ไปเลียนแบบความคิดของผู้อื่นค่ะ เราต้องคิดด้วยความคิดของตนเอง การที่เราเนี่ยไปเลียนแบบหรือคัดลอกผลงานของผู้อื่นมาใช้เพื่อประโยชน์ในการทำงานของตนเอง เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ สำหรับข้อที่เก้านะคะก็คือรู้จักกล่าวคำขอบคุณและขอโทษค่ะ การกล่าวคำขอบคุณและขอโทษนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่เสียอะไรเลยนะคะ มีแต่จะได้กลับมาซะด้วยซ้ำนะคะ เมื่อผู้อื่นนะคะทำงานแทนเราหรือช่วยเหลืองานของเรานะคะ เราก็ควรที่จะกล่าวคำขอบคุณค่ะ และเมื่อเรานะคะทำงานผิดพลาด หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนี่ย เราก็ควรที่จะกล่าวคำว่าขอโทษค่ะ พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขการทำงานของตนเองให้ดีขึ้นด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการชื่นชมผู้อื่นเมื่อผู้นั้นทำงานได้ดีค่ะ การรู้จักการชื่นชมผู้อื่นเมื่อทำงานได้ดี และไม่ซ้ำเติมผู้ที่ทำงานผิดพลาด พร้อมทั้งให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ย มันจะทำให้ผู้ร่วมงานนะคะทำงานร่วมกันได้อย่างสบายใจ และทำให้การทำงานเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้อย่างดีค่ะ